ประเทศไทยเหมาะกับการเป็นตลาดรถ EV จริงไหม? สวัสดีค่ะ ตองลดานะคะ ใครที่ชอบคอนเทนต์แนววิเคราะห์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ไว้นะคะ วันนี้ตองจะชวนทุกคนมาคุยกันเรื่องตลาดรถยนต์ EV ในไทยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเราเห็นทั้งข่าว ทั้งการให้ข้อมูลความรู้ แล้วก็คนสนใจในรถยนต์ EV มาก แม้กระทั่งตอนมอเตอร์โชว์เนี่ยยอดขายของรถยนต์ EV ยังเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายทั้งหมดเลย อีกทั้งรัฐบาลยังมีบทบาทเข้ามาช่วยส่งเสริมการผลิตและการนำเข้ารถยนต์ EV ด้วย แล้วก็พวกแบรนด์รถยนต์ดังๆเนี่ยก็เริ่มเข้ามาตีตลาดในไทยแล้ว ภาพรวมคึกคักขนาดนี้ ดังนั้นวันนี้เรามาวิเคราะห์กันว่าประเทศไทยเหมาะกับการเป็นตลาดรถ EV จริงไหม สำหรับเรื่องนี้ก็มีคนมองทั้งว่าเราพร้อม และยังไม่พร้อมกับการเป็นตลาด EV ตองจะมาชวนทุกคนคุยทั้งสองมุมมองเลยค่ะ ถ้าไทยกลายเป็นตลาดรถยนต์ EV จริงๆ ประโยชน์ที่เราจะได้รับในฐานะผู้บริโภคเนี่ยก็คือราคารถยนต์จะถูกลง เราจะสามารถเข้าถึงรถยนต์ EV ได้ง่ายขึ้น และเราจะมีตัวเลือกหลากหลายยิ่งขึ้นค่ะ โดยปัจจัยที่จะทำให้เราพร้อมเนี่ย ตองมองว่ามี สาม ด้านค่ะ หนึ่ง ไทยยังมีพื้นที่ทำการตลาดด้านรถ EV อีกมาก การซื้อรถยนต์ EV สอง ปีที่ผ่านมา มีแนวโน้มเติบโตทุกปี อย่างเช่นในปี สองพันยี่สิบ ก็โตขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็โตขึ้นมาถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ผู้ประกอบการหลายแบรนด์ก็เริ่มเข้ามาทำการตลาดในไทย และด้วยภาพมุมมองราคาน้ำมันที่สูงอย่างตอนนี้นะคะ ก็ทำให้คนเนี่ยยิ่งหันมาสนใจรถยนต์ EV มากขึ้น ดูอย่างยอดจองของ Ora Good Cat neta V ที่มีคนให้ความสนใจแล้วก็ยอดจองถล่มทลาย byd ก็เพิ่งทำการเปิดตัวไปไม่นานนี้ ทำให้เห็นได้ชัดว่าคนกำลังเข้ามาในตลาดของไทยแล้วเราก็กำลังจะมีตัวเลือกในการเข้าถึงรถยนต์ EV เพิ่มขึ้นสูงขึ้นค่ะ โดยด้านที่สองก็คือการที่รัฐบาลเนี่ยเข้ามาช่วย support คล้ายกับตอนที่เรามีแคมเปญรถยนต์คันแรกเพื่อผลักดันให้คนซื้อรถยนต์มากขึ้นค่ะ โดยค่ายที่จะได้รับการสนับสนุนนี้จะต้องเซ็น เอ็ม โอ ยู ก่อน ซึ่งตอนนี้มีทั้งหมด สาม ค่ายด้วยกัน อันแรกก็คือ Great Wall Motor อันที่สองก็คือ Toyota และอันสุดท้ายก็คือ เอ็ม จี ค่ะ ซึ่งเงื่อนไขของเขาก็คือนำเข้ารถหนึ่งคัน จะต้องผลิตรถยนต์ในไทยอีกหนึ่งคันค่ะ โดยทั้งสามเจ้าที่เซ็น เอ็ม โอ ยู แล้วเนี่ยจะต้องเข้ามาตั้งฐานการผลิตในไทย ซึ่งรัฐบาลเนี่ยก็มีโครงการสนับสนุนผู้ประกอบการที่จะมาตั้งฐานผลิตในไทยเหมือนกัน ก็คือโครงการ อี อี ซี โดยคนที่จะมาเข้าร่วมโครงการนี้นะคะ ก็จะได้รับสิทธิพิเศษหลายอย่าง อย่างเช่น การลดหย่อนภาษี ซึ่งตรงนี้นะคะมันจะส่งผลดีต่อเราตรงที่ว่าอัตราการจ้างงานก็จะสูงขึ้น ตลาด Job Force ของเราก็จะขยายโตยิ่งขึ้น และพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมก็จะมีมูลค่าสูงขึ้นด้วยค่ะไทยเรามีฐานการผลิตที่เก่งอยู่แล้ว ทั้งมีบุคลากรที่มีคุณภาพ มีสถานที่ตั้งหรือว่าโรงงานในการผลิตอยู่แล้ว และต้นทุนการผลิตที่อยู่ในระดับที่ไม่สูงมาก โดยถ้าเทียบกับขนาดของประเทศเรา กับสัดส่วนที่เราผลิตได้ของโลกซึ่งถือเป็นประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องมองว่าเรามีคุณภาพแล้วก็เก่งมากๆนะคะ อีกทั้งเรายังมีฐานการผลิตชิ้นส่วนหรือว่าอุปกรณ์ที่มันสามารถใช้ได้ทั้งรถยนต์สันดาปแล้วก็รถยนต์ อี วี อยู่แล้ว ดังนั้นการที่เราจะเริ่มต้นผลิตรถยนต์ อี วี ทั้งคันเนี่ยเราก็ไม่ต้องเริ่มต้นจากศูนย์ค่ะ ถึง opportunity ในตลาดเนี่ยจะใหญ่ก็จริง แต่ว่าถ้ามองดูสภาพเศรษฐกิจในช่วงนี้นะคะ การซื้อรถยนต์เนี่ยก็อาจจะไม่ใช่อะไรที่คนเข้าถึงได้ง่าย แม้กระทั่งรถยนต์สันดาปเองเนี่ยก็มียอดขายที่ต่ำลงมาในปีนี้ค่ะ โดย เอ็ม โอ ยู ที่เซ็นกับผู้ประกอบการนั้นมีสิทธิพิเศษด้านภาษีเพียงแค่ สอง ปี ราคาที่เราจะได้ซื้อในช่วง สอง ปีนี้นะคะ ก็จะยังคงเป็นราคาที่ถูก แต่หลังจากนั้นแล้วเนี่ยราคาจะปรับตัวเพิ่มขึ้นสูงมากน้อยแค่ไหนเนี่ยเราก็ต้องรอดูกันต่อไปค่ะ ถึงตรงนี้ทุกคนมองว่าเราพร้อมที่จะเป็นตลาด อี วี หรือยังคะ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะมาดูในฝั่งที่คนที่ยังตั้งข้อสงสัยว่าเราอาจจะยังไม่พร้อมกันบ้างนะคะ ด้านแรกเลยก็คือเรื่องอะไหล่กับทรัพยากรทางธรรมชาติค่ะ ถึงแม้ว่าในไทยเราจะมีฐานผลิตอุปกรณ์ที่สามารถใช้ทั้งรถยนต์สันดาปและรถยนต์ อี วี ได้ แต่การที่เราจะผลิตรถยนต์ อี วี หนึ่งคันเนี่ยเราไม่สามารถทำได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จบในเมืองไทยได้ เพราะเราจะต้องนำเข้าอะไหล่บางส่วน อย่างเช่นแบตเตอรี่ที่ทำมาจากลิเธียม ที่เราไม่มีแหล่งทรัพยากรทางธรรมชาติในไทย เราจึงต้องนำเข้ามาค่ะ โดยส่วนนี้นะคะมันก็เลยลดความน่าดึงดูดในการที่ผู้ประกอบการจะมาตั้งฐานผลิตในไทย เพราะว่าถึงเขามาตั้งเนี่ยเขาก็ยังต้องนำเข้าของเข้ามาอยู่ดี ยกตัวอย่างอย่างประเทศจีน ที่เป็นฐานการผลิตรถยนต์ อี วี ที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีส่วนแบ่งการผลิตถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาสามารถทำได้เพราะว่าเขามีฐานการผลิตทั้งต้นน้ำและปลายน้ำและมีทรัพยากรอย่างเช่นแบตเตอรี่ลิเธียมเป็นของตัวเองอีกด้วย โดยที่จีนก็ได้ทำสัญญา เอฟ ที เอ กับเมืองไทยไว้อยู่แล้ว ในการนำเข้ารถยนต์ อี วี โดยที่ไม่ต้องเสียภาษี ดังนั้นเขาจึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องย้ายฐานการผลิตมาไว้ในประเทศอื่นค่ะ ต่อมาก็คือต้นทุนการผลิตในไทยไม่ได้ถูกที่สุด ถึงแม้ว่าเราจะมีราคาอยู่ในเกณฑ์เดียวกันกับตลาด แต่ว่าเราก็ไม่ใช่เจ้าที่ถูกที่สุด อย่างเช่น ค่าแรงงานในอินโดที่ถูกกว่าเราถึง สาม เท่า ผู้ผลิตแบตเตอรี่อย่าง แอล จี กับ Hyundai Motors ก็เลือกที่จะมาลงทุนในอินโดนีเซียค่ะ ซึ่งถ้าเรามองในมุมมองของนักธุรกิจแล้ว การไปลงทุนในอินโดนีเซียก็เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมกว่าค่ะ ด้านสุดท้ายก็คือการเพิ่มมูลค่าให้กับไลน์การผลิต แล้วก็การส่งเสริมด้านวิจัยแล้วก็พัฒนาค่ะ ซึ่งถึงแม้ว่าในไทยเนี่ยจะมีบุคลากรที่มีคุณภาพสูง แต่ว่าเราก็ได้ทำเพียงแค่ประกอบให้จนถึง standard ที่ได้มาตรฐาน เราไม่ได้มีการเพิ่มมูลค่าหรือว่า add value ให้กับปลายทางของสินค้า เมื่อเทียบกับประเทศอื่น ที่อาจจะมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยยกระดับการผลิต และการทำวิจัยที่มากกว่าประเทศเราค่ะ ซึ่งถ้าเราต้องการจะเป็นฐานผลิตของรถยนต์ อี วี เราจะต้องเพิ่มความเชี่ยวชาญ ด้านเทคโนโลยีที่ใช้ในการประกอบชิ้นส่วนรถยนต์ อี วี Challenge ก็คือการถ่ายทอดข้อมูลความรู้ และเพิ่มจำนวนแรงงาน อาจจะใช้เวลานานกว่าประเทศอื่นทำให้เราอาจจะไม่ได้มีความพร้อมกับการเป็นฐานการประกอบรถยนต์ EV ในประเทศไทยค่ะ ซึ่งมันจะน่าเสียดายนะคะ ถ้าเราไม่พร้อม เพราะมันจะทำให้เราพลาดโอกาสหลายอย่างไปมาก ยกตัวอย่างเช่น เราก็จะเข้าถึงรถยนต์ EV ได้เพียงแค่จากที่นำเข้ามาในประเทศไทย ซึ่งแปลว่าราคาก็จะสูงมาก ถ้าเกิดปัญหาหรือว่าเราจะต้องส่งซ่อม เราก็ต้องส่งไปต่างประเทศ หรือว่าในประเทศที่เรานำเข้าเข้ามาค่ะ ซึ่งเราก็จะพลาดโอกาสในการพัฒนาบุคลากร ยกระดับเทคโนโลยี แล้วก็พัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์ด้วยค่ะ ซึ่งถ้าเรามองภาพกว้างไปกว่านั้น เราก็จะพลาดโอกาสในการกระตุ้นเศรษฐกิจของเราอีกด้วยค่ะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้แปลว่าเราไม่มีความหวังเลยนะคะ เพราะว่าหลายจุดที่มองว่าเราไม่ได้พร้อมเนี่ย มันก็ยังคงสามารถแก้ไขได้ โดยหลากหลายประเด็นที่เรายกขึ้นมาในวันนี้นะคะ ก็ไม่ใช่เพียงแค่เราที่รู้เรื่องนี้อยู่แล้ว ทั้งรัฐบาลทั้งผู้ประกอบการ แล้วก็บุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหลาย ก็เข้าใจถึงปัญหาพวกนี้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับตองตองมองว่าเราอยู่เพียงแค่จุดเริ่มต้น ซึ่งเรายังคงมีเวลาและมีโอกาสได้พัฒนาต่อไปค่ะ ซึ่งสุดท้ายตองก็มองว่าประเทศไทยก็จะพร้อมที่จะเป็นตลาดของรถยนต์ EV ค่ะ ทุกคนมองว่าเมืองไทยพร้อมหรือว่าไม่พร้อมยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาบอกนะคะ ส่วนใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้กับช่องลดาเวิลด์ด้วยนะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ ตองรออ่านอยู่นะ แล้วก็เจอกันนะคะ